ขับรถไปกลับกรุงเทพชลบุรีในงบ 2 แบงค์แดงทำได้ไหมมาดูกัน วันนี้เราจะพามาดูกันว่าถ้าขับรถ EV ไปกลับกรุงเทพชลบุรีจะใช้เงินในงบแค่ 200 บาทได้จริงหรือเปล่า ก่อนออกเดินทางเลขไมล์อยู่ที่ 220 กิโลเมตรรถชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%พร้อมออกเดินทาง ระยะทางไปชลบุรีประมาณ 85 กิโลเมตร เดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ขับมาถึงชลบุรีแล้ว ขอแอบมาชาร์จแบตเตอรี่ที่บริษัทกันสักหน่อยค่ะ กลับจะได้สบายใจเจอรถติดยังไงก็ไม่หวั่นแบตเตอรี่พอถึงบ้านแน่นอน ใช้ไฟชาร์จรถไปทั้งหมด 48.1 กิโลวัตต์อาวคิดเป็นเงินคร่าวๆก็ประมาณ 200 บาทเอง ชาร์จรถเสร็จแล้วก็ขอแวะไปทำงานก่อนนะ แป๊บเดียวก็ได้เวลากลับแล้วระยะทางกลับประมาณ 94 กิโลเมตร เดินทางเกือบๆ 2 ชั่วโมง คำนวณคร่าวๆแล้วเดินทางไปกลับประมาณ 179 กิโลเมตร ใช้เงินแค่ 2 แบงค์แดง ถ้าเทียบกับรถใช้น้ำมันในระยะทางเดียวกันอาจจะเสียค่าน้ำมันถึง 2,000 บาทเลยนะ เท่ากับว่าใน 1 วันรถ EV จะช่วยประหยัดได้ถึง 1,800 บาท ต่อเดือนจะ save เงินได้อีก 54,000 บาท และตลอดทั้งปีลองคิดดูสิว่าถ้าเปลี่ยนมาใช้รถ EV จะช่วย save เงินของเราได้เท่าไหร่ และจะดีกว่าไหมถ้าได้ใช้ไฟฟรีชาร์จรถ EV แค่ติดโซลาร์เซลล์กับเรก็ใช้ไฟช่วงกลางวันฟรีไปเลย ลงทุนครั้งเดียวได้ผลลัพธ์ระยะยาวใครสนใจทักเรมาได้เลยพร้อมให้คำปรึกษาทุกช่องทาง